เป็นทางเทิง
บอกกับหนูจังซี่แหละหนูจังว่ารู้เรื่อง
เทิง นั่งครับนั่งนั่งนั่ง
ลูกฝรั่ง
โอเค ดีมา ถ่ายยังไงให้ดูเป็นญี่ปุ่นนะ เช็คสามสอง
อาริกาโตะไซมา
โอเค นั่งใหม่สินั่งนั่งเข้าล่ะนั่งเข้า
นั่งถอด
บ ใช่ใช่ใช่ ว่าเราถ่ายครึ่งตัวโอเคดีอึ๊บ โอเคดีมองประมาณตรงนี้ เสาโอเคดีสามสอง เอียงหัวมองผ่านมาทางนี้ โอเคดีสามสอง ทางนี้จ้ะ มองประมาณต้นไม้ค่ะโอเคดี พร้อมสามสองดีครับสามสองดีจ้ะอ่าแดดบดแล้วมา มายืนตรงนี้พี่หน่อย เดี๋ยวนะโอเคดีค่ะ พร้อมหันตัวไปทางนี้หันตัวไปทางนี้ไม่มองกล้องนะครับพร้อมสามสอง เอียงหัวทางนี้โอเคดีสามสอง อ่ามามาขยับมาทางนี้หน่อย อยากได้จั่วเช็คก่อนนะ โอเคขยับมาถอยมาทางนี้ครับถอยมาทางนี้ถอยมาทางนี้
หอย
ถอยโอเคถอยหลังไปไปเนี่ย
ไปละ
โอเคดีไปพร้อมครับสามสอง อีกรูปหนึ่งสามสองดี เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ คือตัดหัวปะ อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง พร้อมสามสอง หันหลังให้พี่ก่อนมาหันหลังมา แล้วบินหน้ากลับมานะ
หันหลังใช่ไหมคะ
ใช่ใช่หันหลังอ่าแล้วหันหน้ากลับมาสามสอง ดียิ้มสามสองดีครับ ธุรกิจ นี่ก็จะเป็นอันนั้น อย่าเพิ่งนำมานะ เดี๋ยวเด้อ เช็คก่อน โอเคเปิดกล้อง โอ้บอกคือว่าเขาต้องถอยมาอีกหลายเติบอยู่ นะครับเดี๋ยวเราเดินกันก่อน โอ้ยอย่างเคียมๆเด้อ
เห็นดอกบัวนี่
เขาบอกว่าน้ำไม่ลึก สามสิบเมตร สมอเซนมั้งสามน้ำน้ำลึกสามสิบเซน
น้ำไม่รู้ส้มอะไรเลย
ขยับมาอีกครับขยับมาอีกหลายเติบเลย
ใคร
ขยับมาอีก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  โอเคพอมา พร้อมนะสาม นะครับสามสองอีกรูปหนึ่ง ดีขยับมาหาพี่อีกหน่อยเราจะถ่ายครึ่งตัว โอเคครับก็สามสองหันหลังมาให้ก่อนหันหลังมาให้ก่อน โอเคเอามือไขว้หลังไว้เอามือไขว้หลังไว้ปึ๊บอ่าบิดตัวกลับขึ้นมา อีกครับ โอเคดีสามสองอีกรูปหนึ่ง สามสองดี ข้างไว้นะมา สามสอง ดีครับเอามือจับตรงต้นพอยดูหน่อยโอเคดี แหงหนามาทางนี้โอเคดีมาสามสองยิ้มไว้นะครับมาสามเดี๋ยวพี่หามุมใหม่ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เป็นคนถอยเองดีกว่า โอเคสวยงาม พร้อมสามสองหนึ่งหันหน้ามาทางนี้โอเคดี ดีจ้ะ ลองโอเคครับสาม สองหนึ่ง ไปทั้งพูดแล้วยางมาทางนี้ด้วยล่ะ ไปไปเลยไปเลย เปื้อเปื้อพ่อพ่อพ่อ โอเคเดินมาจ้า เดินมาเลยเดินมาเลย มองซ้ายมองขวาดีดี ดีเรียบร้อยไปไปทางนั้นค่ะไปทางนั้น ใช่ใช่ค่ะเดินไปทางนั้นเลย โซโล่ข้างนอก โอเค ใช่ค่ะนั่งหันหน้าทางนี้เลย เดี๋ยวนะ นั่งนั่งว่านั่งเต็มดากละนั่งนั่งมอมอนั่งมอมอนั่งมินมินโอเคเหยียดขามาตรงตรง เหยียดขามาตรงตรง พร้อมสามสอง ดีครับ เชิดหน้าขึ้นอีกนิดนึงค่ะ สามสองดี ดี เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคมาหันหน้ามาทางนี้นิดนึง โอเคดีเอียงหัวทางนี้โอเคดีสามสอง ดีครับ ดี ดี
Got this void in my chest that won't go away. It's time for something new. Set foot for Chapter two, anew.
เดี๋ยวนะถอยก่อน มาพี่ละ ขยับมา ขยับมาข้างหน้าเลย เยอะเลยครับ เยอะเลย อีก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 โอเคดี ถอยไปทางนี้ โอเคค่ะ หันตัวไปทางนี้ โอเคดี พร้อมสามสองดีครับ เดี๋ยวนะ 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 อยากได้สองอันนี้ โอเค หันหน้ามาทางนี้นิดนึงค่ะ สามสอง หันหลังมาก่อน อันดับแรกหันหลังมาก่อน หันหลังมา หันหลังมา โอเค แล้วบิดตัวมา พร้อมสามสอง ดี โอเค กุญแจรถไม่ใช่ละเบิ้งพอร์ตให้ได้ด้วยว่ามันอยู่ในรถบ่โอเค ไป ตอนนี้เราเปลี่ยนกล้องนะครับ เป็น ดี สี่ บวกกับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า เมื่อกี้เราใช้ Sony เอ เจ็ด ซี บวกกับ ห้าสิบ นะครับ เราลองเทส หนึ่งร้อยสามสิบห้า ดูมันดูมีมิติมากกว่ากัน เราก็เลยจะจะ
เราอยากไปถ่ายตรงนั้นนะ
เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า มาลองดูกันครับว่าไฟล์จะแจ่มกว่ากันไหมหลังให้พี่ครับ มือไขว้หลังไว้แล้วก็บิดตัวกลับมาหาพี่นิดนึง บิดตัวกลับมา โอเค สวย โอ้ย เอาไหม ดีค่ะ สาม สอง ดี อีกรูปหนึ่ง อีกรูปหนึ่ง
เออเอามา
ค้างไว้ ค้างไว้ เดี๋ยวรอเด็กก่อน โอเค ดี ดีจ้าโอเคนะครับ อาจจะเห็นน้องอยู่นะ โอเค สาม สอง เอาใหม่ สาม สอง เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะให้ประตูตัวนี้เป็นกรอบได้ไหม ไม่ได้วะ
ให้เลยกัน
แมนแมนขึ้นขึ้นนั่งเทิงๆเลย โอเค นั่งเลย
ให้นั่งเขาใช่ไหม
พิงพิงพิงทางนี้ได้ปะ
ไม่ใช่
เออ อันนี้ระยะห้าสิบนะครับ ซบไปเลย นั่ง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 เลย
นั่ง
นั่งแบบนั่งเลยเออ เพราะว่าเขาถ่ายเครื่องตัวอยู่ โอเค speed อยู่ที่ มันหกเอาหน้าเข้าไปใกล้ๆเลยล่ะ แนบแนบไปเลย โอเคสองมือสองมือจับจับสองมือข้าง
โอเค
เอาลงมาตามอีกสั้นหนึ่งสั้นหนึ่งสั้นหนึ่งโอเคดี นะวัดก่อนสามสอง เสร็จก่อนครับอีกรูปหนึ่งเอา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 ทางนี้เข่าไปนิดนึงโอเคมองมองผ่านประมาณทางนี้นะโอเคดีสามสอง ตั้งไว้ก่อน งั้นทีนี้เปลี่ยนเอาเอาหัวพิงอย่างนี้เอาหัวพิง
มันต้องเปลี่ยนท่านั่งใหม่
เปลี่ยนแมนเปลี่ยนฐานั่งไหม
เอาท่า
เออ ก็หัวพิงยิงสิ บอกว่าห่อเอาเอา โอเค โอเคดีมุมนี้สวยหันหน้ามาทางนี้จ้ะ โอเค ดีอีกรูปหนึ่ง ค้างไว้นะ speed อยู่ที่พันหกนะครับสามสองดีจ้ะเอียงมาทางนี้นะ เอียงหัวทางนี้ไม่ไม่อีกฝั่งหนึ่ง
ฟังนี้
เอียงหัวเอียงหัว
เอียงหัว
เออหันละดีมาก สามสองอ่ะไขว่ห้างดูสิ ปึ๊บ เอาขาเข้าไปยืดดีขาออกมาโอเคดี พร้อมสามสอง
ออกไปถ่ายรูปกัน เดินทางในวันสดใสท้องฟ้ากับแสงอุ่นหนุนไป
เรามาจะถ่ายกับ
ถ่ายรูปจากใจเรา
บัวน้อย มันนั่งฝั่งนี้ครับผม ถ่ายสากมาฝั่งนี้
ขับรถไปจนไกล
โอเคครับนั่ง
ภูเขาทะเลสีครามทุกที่ที่เราต่างต่าง
เมียมันนี่ นี่เดี๋ยวปะ
จากภาพอันงดงาม
ดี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 เข้าตรงเสาก็ได้ครับ
มือใหม่หัดถ่ายภา
โอเคดีมาก
พ
สักครู่นะแก้แสงก่อนโอเคค่ะมา
ไม่ต้องกลัวว่าจะพลาด
สามสอง
เป็นมิตรกับการเรียนรู้
ดีสามสอง
แล้วเราจะได้ภาพที่สวยไว้
ดีครับ รูปหนึ่งมาสามสองดีนั่งข้างล่างให้พี่หน่อย ไม่ไม่ไม่อย่าไปนั่งตรงนั้นนี่ไหมตรงกลางนี่ไหม
ตรงกลางนี้
ใช่
นั่งลงเลยอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่นั่งข้างบนสิ
ฝน
ใช่ อย่าให้มัน
ดอกไม้รายทางเจอท้องทุ่งสวยงามเสมอถ่ายภาพไว้เจอเพื่อนเธอเดินไปในป่าใหญ่
นั่นก็พอ เสร็จก่อนปุ๊บ เอาใหม่ขยับ
สัมผัสธรรมชาติไป ทุกแรงบันดาลใจถ่ายรูปไว้พันบาทไม่หัดถ่ายภาพ ไม่ต้องกลัวว่าจะพลา เป็นมิตรกับการเรียนรู้ แล้วก็จะได้ภาพที่สวยไว้ดู
ไม่อีก ตรงกลางโอเคระวังจุ่มน้ำแล้ว มันจุ่มน้ำ โอเคดีมา พร้อมนะ สามสอง ไขว่ห้างสิมันไขว่ห้างได้ไหมปึ๊บเอาขาขึ้น ขาเข้ามาโอเคดีโน้มตัวลงมาข้างหน้าโน้มตัวลงมาข้างหน้าโอเคดี อ่าพอยแขนสองข้างเลย ปึ๊บปึ๊บ โน้มตัวลงมาแอนแอนหลังบิดตัวมาโอเคดีมา สามสอง นะขาครึ่งตัวชัดหน้าขึ้นค่ะมองผ่านทางนี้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  โอเคดีสามสอง อีกรูปหนึ่งเอียงหัวขึ้นมาทางนี้ทางนี้ทางนี้เอียงหัวโอเคดีมาสามสอง มามาอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง พร้อมสามสองสามสองค้ำคางซิได้ไหม โอเคดีสามสองเอียงหัวทางนี้ ไม่ไม่ฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งโอเคดีมองผ่านทางนี้ โอเคดีสามสองสวย ดีค้างไว้ค้างไว้ หันหน้ามามองกล้องหันหน้ามามองกล้อง โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสามสอง อีกรูปหนึ่งมาสามสอง ดีค่ะ เดี๋ยวนะ โอเคแบบนี้ก็ได้ค่ะมาพร้อมไม่นานขึ้นไม่นานขึ้นมองผ่านทางนี้ได้ปะ โอเคโอ้แสบตาหันหน้าไปทางนี้สิ ฝั่งนี้ได้กดหน้าลงกดหน้าลงกดหน้าลงเอียงเอียงหน้ามาทางนี้เอียงหน้ามาทางนี้หันหน้ามองกล้อง ค้างไว้ก่อนนะสามสองดีค่ะ นั่งได้ไหม
ได้ค่ะน่าจะได้อยู่
โอเค
ชิว
อันนี้ก็คือถ่ายแบบมุม หลอกๆถ่ายมุมหลอกว่ามันเป็นเดินหญ้า
เดินยาก
ใช่ทั้งทั้งที่มันก็เอาเนาะน้อยๆนั่นแหละ สามเดี๋ยวนะ สามสอง นั้นเราขอลองถอยดูว่ามันจะเก็บได้ไหม โอเคได้ค่ะสามสอง ดี อย่าหยีตานะมองดีๆนะ พี่เดี๋ยวเป็นกันได้เดี๋ยว โอเคดีสามสอง สวยเอาเน็บหูเน็บหู
อืม
โอเค จับอย่างนี้จับอย่างนี้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
โอ้ยปวดแขน เร็วๆโอเคดีค่ะอ่าโอเคดีมือฝั่งนี้ประคองประคองศอกไว้โอเคดีจ้ะ สามสองจับตรงนี้ดีกว่าพี่วะ
ตรงนี้
โอเคค่ะดี เอียงยิ้มสามสองดีจ้ะอีกรูปมาสามสองสวย ดี ดีดีเอาค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ โอเคโอเคเอามาอมไว้
ค่ะ
อมอมเด็ดเด็ดออกบอบอเด็ดเด็ดเด็ดออก
อมอมอมเลยเหรอ
เออเออ
นี่เหรอ
ใช่ใช่ เออเออเงยเงยหน้าขึ้นเฮ็ดผมดีๆนะเฮ็ดผมดีๆ โอเคดีมา พร้อมสามสองดี ขอหลับตาหน่อย
ครับ
หลับตา โอ้ยปวดแขนมาพร้อมสามสองดีเงยหน้าขึ้นมามองกล้องเงยหน้าขึ้นมามองกล้องดีสามสองขอมองกล้องเลยค่ะขอมองกล้องเลยสามสองดี
สัมผัส
ฟังไว้นะสามสองเดมือวางสิ
ถ่ายรูป
โอเคดี
พันบาทมือใหม่หัดถ่ายภา
สามสอง ทางไว้เด้อทางไว้เด้อ
พ
สามสอง
ไม่ต้องกลัวว่าจะพลา
อีกรูปหนึ่ง สามสองโอเค
ด เป็นมิตรกับการเรียนรู้ แล้วก็จะได้ภาพที่สวยไว้ดู มือใหม่หัดถ่ายภาพ ไม่ต้องกลัวว่าจะพลาดเป็นมิตรกับการเรียนรู้ แล้วก็จะได้ภาพที่สวยไว้ดู
โอเค เช็คก่อนนะ แมปแมปโอเคเช็คก่อนนะนั่งเหมือนเดิมเลยค่ะใช่ใช่ใช่
ไหว หวานมั้ง
เช็คก่อนนะสามสองดีอีกรูปหนึ่ง
ภาพมาบ้างชัดบ้างใช่แต่หัวใจรักทำให้ดีเที่ยวไปไปทุกแห่งมึงหามุมถ่ายดูสิบางที่มาที่ไม่ได้แต่งภาพเรายังไม่จริง
อ่าอีกรูปหนึ่ง มองกล้องมา
ฉันคือช่างภาพมือใหม่รักการถ่ายภาพไปทุกที่
วาย สามสอง
ไม่เจ็บแต่ใจ
สามสอง
ไง ฉันนี้
โอเค
ฝึกไปทุกวันใจเต็มที่
เข้าไปเลยค่ะตรงนู้นพอดีพร้อม
ออกไปถ่ายรูปอีกแล้วจากความสวยงามใจยังไง
สามสอง เคยมาหาอีกก็ได้ใครเครื่องตัวมันก็นั้นเป็นยังไงมาอีกหลายเติบเลยโอเคดี
ทั้งแสงและเงาท้าทายแต่ฉันไม่ถอยก็รักจริง
หันตัวไปทางนี้ เอามือไขว้หลังให้พี่คือเก่าปุ๊บปุ๊บแล้วก็หันหน้ากลับมาเอาขาวางขาดีๆก่อน
บางภาพเบลอบางไม่เป็นไร
อ่า
สิ่งสำคัญคือสนุกไป
จะเป็นยังไงป่ะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวออกออกออก
จะพัฒนาฝีมือให้กลายเป็นช่างภาพที่เก่งใจ
เช็คนะครับ ขยับมาหาพี่ครับ
ฉันคือช่างภาพมือใหม่
อีก โอเคเดินหน้ามาทางนี้
รักการถ่ายภาพไป
โอเคพอพร้อมสาม
ทุกที่
สอง ดีสามสอง
ไม่เจ็บแต่ใจ
ดีครับเปลี่ยนฝั่งหันหน้าไปทางนี้สิเพราะว่ามันโดนแดด
ไง ฉันนี้ ฝึกไปทุกวันใจเต็มที่
โอเคดีมา หันหน้ามาพี่ครับ
เธอบ้างไม่เป็นไรสิ่งสำคัญ สนุกไปไหม จะพัฒนาฝีมือให้กลายเป็นช่างภาพที่เก่งใจ ฉันคือช่างภาพมือใหม่ รักการถ่ายภาพไปทุกที ไม่เจ๋งแต่ใจไงฉันมี ฝึกไปทุกวันใจเต็มที่
ครับพร้อมจะสามสอง มาสามสองโน้มตัวมาหาพี่
ใจเต็มที่
หยิบไปทางนี้โอเคดีมา เดี๋ยวเด้อ
ฝึกไปทุกวันใจเต็มที่
มือปิดปากมือปิดปาก ดีอีกรูปหนึ่ง สวย เดี๋ยวเด้อ ขอมุมกดดูสิ อ่ามุมกดสวยดีค่ะมาสามสอง เอียงหัวขึ้นมาทางนี้เอียงหัวขึ้นมาทางนี้อ่าโอเคดี speed มาที่สองพันห้านะครับ ดี เอามือไขว้หลังไว้ค่ะมือไขว้หลังไว้ปึ๊บโอเคดีเอียงหัวขึ้นมาทางนี้โอเคดีสามสองสวยอีกรูปมา สามสองดี เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอเคดีสามสอง เหยียบ ร้าน น่าจะป่องเข้าออกเขาเนี่ย
สวัสดีค่ะ เก้าอี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้
โอเค อยู่เพิงนี้เหรอ ขึ้นมาเทิงๆเลยล่ะ เดี๋ยวเบิ่งก่อนอีกอีกอีก โอเคดี
จะมีตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวไป
โอเคพอ เดี๋ยวนะ ย่างล่ะทำทายย่าง พอย่างแบบคนปกติอันนั้นมันบ่แม่นคนปกติหันหันหน้าตรงๆไปทางนี้ หันหน้าตรงๆไปทางนี้ หันหน้าตรงๆไหมบ่บ่เฉียงไหมย่างคือยังเขาย่างไปทางตรงๆนี่ เออ เดินมาเลย โอเคพอ มาเช็คก่อน พี่มาทางนี้พี่หน่อย อีกอีก นั่งกับสมาธิได้ไม่เอานั่นให้น้องนั่งนี่ สักครู่นะ โอเคดีสามสอง มองผ่านไปทางนู้น โอเคดีสามสอง โอเค ทีนี้นั่งหันไปทางนู้นแล้วนั่งกอดเขา หันตัวไปทางพุ่นโอเค ทำกระโปรงดีๆนั่งชั้นเข่าไหมนั่งชั้นเข่าแล้วก็กอดเข่า ได้บ่เช็คโอเค ได้บิดตัวกลับขึ้นมาทางนี้นิดนึงโอเคดี หลังค่อมเอาใหม่แอนหลังแอนหลัง ปึ๊บโน้มตัวไปข้างหน้าแอนหลังเห็นมันเป็นตัว เอส โอเคดีมาสามสอง หันหน้ามาทางกล้องหันหน้ามาทางกล้องโอเคดี สามสอง อีกรูปหนึ่ง ดี โอเคค่ะ สามสองดีครับ อีกรูปหนึ่งนะ พร้อม สามสอง เอียงหัวขึ้นมาทางนี้มองมองไปมาทางนี้ เอียงหัวตรงๆเฮ็ดหัวตรงๆตรงตรงโอเคมองไปทางนู้น โอเคดี
บน
สามสองสวยครับ
ดอกไม้ลายทางเดิน
ค้างไว้
ท้องทุ่งสวยงามเสมอถ่ายภาพไว้เจอเพื่อนเธอเดินไปในป่าใหญ่ สัมผัสธรรมชาติไป
พร้อม สาม
ทุกแรงบันดาลใจถ่ายรูปไว้พันบาทมือใหม่หัดถ่ายภาพ
ค้างไว้สามสองดี ดี
ไม่ต้องกลัวว่าจะพลาด เป็นมิตรกับการเรียนรู้แล้วก็จะได้ภาพที่สวยไว้ดู มือใหม่หัดถ่ายภา
สองดีค้ำข้างค้ำข้าง
พ ไม่ต้องกลัวว่าจะพลา
โอเคดีสามสอง
ด
อีกรูปหนึ่งมา
เป็นมิตรกับการเรียนรู้
ดี
แล้วก็จะได้ภาพที่สวยไว้ดู
แล้วหน้าตรงหน่อยมา สามสองดีค่ะ สามสองดีหันหน้ามามองกล้อง ค้างไว้ก่อนนะ สามสองเอามือกอดเข่าจากด้านล่างกอดกอด กอดด้านล่างเออสองข้างสองข้างสองข้างโอเคดี เอียงหัวทางนี้งึบ อึบแอนเอาตัวออกมาเอาตัวไปข้างหน้าปุ๊บบิดสะโพกบิดบิดสะโพกออกมาหาพี่นิดนึง
ออกไปถ่ายรูปกัน
โอเคดีสามสองมองสูงครับมาสาม
เดินทางในวันสดใสท้องฟ้ากับแสงอุ่นไป
สองดี
ถ่ายรูปจากใจเรา ขับรถไปจนไกล ภูเขาทะเลสีครามทุกที่ที่เราตามตา
พี่ขอกดหน้าลง กดกดหน้าลงโอเคดี มองต่ำไว้ครับ ดี
จากภาพอันงดงาม
ดีฮะอีกรูปหนึ่ง โอ้เสียเขา เอามา ดีครับ
มือใหม่หัดถ่ายภา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ต้องกลัวว่าจะพลา
โอเคมองผ่านไปทางนี้ค่ะ ดี เดี๋ยวหัวขึ้นมาทางนี้
ด
โอเค ดีไม่ไม่
เป็นมิตรกับการเรียนรู้
มองผ่านไปทางนี้ค่ะ โอเค ดี
แล้วก็จะได้ภาพที่สวยไว้ดู
ค้างไว้นะ ค่อยขา ค่อยขาใหม่สิ ค่อยขาแบบนี้ก็ได้ โอเค ดี
รุ้งกินน้ำหลังฝน
ค้างไว้ก่อน
ดอกไม้รายทางเจอ ท้องทุ่งสวยงามเสมอ ถ่ายภาพไว้เจอเพื่อนเธอ เดินไปในป่าใหญ่ สัมผัสธรรมชาติไป ทุกแรงบันดาลใจ ถ่ายรูปไว้พันบาทไม่หัดถ่ายภาพ ไม่ต้องกลัวว่าจะพลาด เป็นมิตรกับการเรียนรู้ แล้วก็จะได้ภาพที่สวยไว้ดู
เบียงเบียงขาไปทางนี้ ให้ขามันอยู่ประมาณประมาณเนี้ย ให้มันติดกัน วางให้มันติดกันสิ โอเค แล้วเบียงเบียงตัวไปทางนี้ โอเค ดีค่ะ มา พร้อมนะ สาม สอง ดีครับ เอียงหัวขึ้นมาทางนี้นิดนึง ทางนี้ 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 โอเค มองผ่านไปทางนี้ โอเค ดี สาม สอง ดีครับ เอามือฝั่งนี้จับจับผม โอเค พอ แค่นั้นแหละ ดี ไป สาม สอง ดี ดีครับ ค้างไว้ เชิดหน้าขึ้นอีกนิดนึง เยอะเกิน หันหน้ามองกล้อง ลองจับผมสองข้างสิ โอเค ดีมาก ครับ ดี